ยาสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ กับพาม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  กับอะไร อืม ลืมตั้งชื่อตัวเองเหมือนกัน คิดดูก่อน แต่ว่า อืม อยากร้องเพลงอะตอนเนี้ย ทำไงดี ก็ร้องเพลงใช่ไหม อืม เราต้องพูดเสียงที่หนึ่งหรือเสียงที่สองดี เสียงที่หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เสียงที่สอง เอ๊ะ ตลกไหม ตลก เราเป็นคนตลก แต่คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเราเป็นคนตลก เพราะเราจะเคร่งเครียดอยู่ตลอดใช่ไหม อืม แล้วก็ วันนี้ไม่มีอะไรจะทำ ก็เลยมานั่งอัดคลิปเล่น ตลกไหม ตลกมาก ทำไมฉันต้องถามว่าตลกไหม ตลกไหม เข้าใจไหม ฉัน ฉันต้องมานั่งถามเหรอ ตลกไหม ตลกไหม ก็ถ้าตลกก็ขำสิ ทำไมไม่ขำล่ะ ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะเลย หุย อืม แม่ไปทำงานนู่น ตอนนี้นะ เราว่าอยู่บ้านกับคุณตา คุณตาจอมขี้บ่น นั่นแหละ